ซีรีส์เกาหลี VS ละครไทย ตะลึงนางเอกเกาหลี
ทำไมแต่งตัวนานจัง โอ้โยโย่ แต่งหน้าสวยเลยนะ
ฉันไม่ได้แต่ง ฉันดื่มคามูซี
สุดยอด
ตะลึงนางเอกไทย
เป็นไงบ้างคะ
ก็โอเค พอไปวัดไปวาได้ แต่ มันยังขาดอะไรบางอย่าง
บอกรักเกาหลี
ฉันรักเธอ ยะ ฉันรักเธอ คอนเทบีอะไรซะ ยะ ยะ แล้วโปล่ะ
บอกรักไทย
พี่บี้คะ เจนมีเรื่องจะบอกค่ะ เจนชอบพี่บี้มาสามปีแล้ว แล้วเจนก็ทำทุกอย่างเพื่อพี่บี้ด้วย เจนไปสมัครนางรำเจนไปเป็นดรัมเมเยอร์ เจนไปสมัครละครเวที เจนทำทุกอย่างเพื่อให้เจนดีพอเพื่อสำหรับพี่บี้อ่ะ ตั้งใจเรียนให้ได้เกรดสี่ด้วยอ่ะ เจนทำทุกอย่างเพื่อพี่เลยอ่ะ แต่สิ่งหนึ่ง ที่ ที่เจนควรจะบอกพี่ตรงๆอ่ะ คือ คือเจนชอบพี่บี้ค่ะ
คามูซี
เจนให้เพราะว่า มันดื่มง่ายนะคะ พี่บี้ กับพี่ท็อป ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
แจน
เจนโอเคค่ะ
เลิฟซีนเกาหลี เลิฟซีนไทย อาบน้ำเกาหลี
난 웃고만 싶은데 다 잊은 듯이 아무 일 아닌 듯 그렇게 웃으며 살고픈데
อาบน้ำไทย
ผีทะเล
ขับรถเกาหลี
รู้จักผลขมุขมูมา
เด้ ไม่เคยได้ยินนะ
เน่ คามูซี มีวิตามินซีสูงจากผลขมุขมูได้มาจากป่าอเมซอน
เด้ หันมองทางก่อนเด้
ผลขมุขมูต้านอนุมูลอิสระป้องกันหวัดเสริมภูมิคุ้มกันทำให้ผิวสวยได้ดี
มีอีกไหมอยากกินเด้
โอ้มีอยู่
ขับรถไทย
อืมนี่ก็อย่างอนไปหน่อยเลยนะเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วนะ อย่างอนไปเลย
แล้วพูดขึ้นมาทำไมอ่ะ ทำอะไรผิดซะหน่อย
ไม่ได้ตั้งใจเอางี้ไหมเดี๋ยวจะพาไปกินบิงซู
ขอสองถ้วย
หายงอนแล้วใช่ไหมมา เดี๋ยวก้อยหน่อย
กินข้าวเกาหลี
เฮ้ยอันนี้มันแบบ อันนี้มันไม่ได้ป้องไว้เลยเหรอ
กินข้าวไทย
ไม่ได้กินอะไรมาหลายวัน ดีนะยังมีไก่ป่าเนี่ย
ว่าแต่มันตายกลางวันกลางคืนเนี่ย
ก็ได้มาตั้งแต่เมื่อคืนนะ กลางคืน
แล้วมันจะบูดไหมอ่ะ
จะบูดได้ยังไงก็เนี่ยเพิ่งย่างสุกสดๆใหม่ๆเลย
แต่มันน่าจะมีกาแฟ กาแฟไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยไปหากินแล้วกันเอาคืนนี้เราซัดไก่ปลาก่อน
แอบพอปะ
อังกอร์ อังกอร์เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนพันเน
อังกอร์
เข้าโรงพยาบาลเกาหลี
เราข้างนอกนะคะ
เข้าโรงพยาบาลไทย
ขอโทษนะคะญาติเข้าไม่ได้นะคะ ล็อกแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรนะ
อะไรดีอะคุณ ถ้าสมมติว่าลูกโดนจัดนะ
ไม่เป็นไร อืม แจนลูกเราไม่เป็นไรเขาแค่ลื่นสเก็ต เขาถลอกเอง
ป่วยเกาหลี
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวก็หาย
หนาว
ป่วยไทย
คุณหายไปไหนมาคะ รู้ไหมว่ารออยู่ที่โรงพยาบาลตั้งนาน คุณไม่ต้องพูด คุณไม่เจ็บ แย่ที่สุด
โอเค เอานี่ไปกิน คามูซีมีวิตามินซีสูงช่วยสร้างภูมิคุ้มกันและมีวิตามิน บี สิบสอง ช่วยบำรุงระบบประสาท
เป็นห่วงหนูเหรอ
เปล่า จะได้ไม่เปลืองเครื่องสำอาง
ตีกันเกาหลี
ก็บอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่อยากเหยียบที่นี่อีก
พวกแกนั่นแหละที่ต้องใส่หัวไป
ก็มาเหยียบที่นี่แล้วไง แล้วจะทำไม
ก็เด้ พวกแก อย่าได้มายุ่งกับคนที่นี่เอง ใส่หัวไป
ตีกันไทย
มึงอยากกินใช่ไหม อยาก ถ้าอยากกิน กูจัดให้ บอลบาส เปิด
มึงจำไว้ว่าคำซีนมึงไปดู แถมเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ และยังมีวิตามินซีสูง ซึ่งทำมาจากผลคามูคามูซึ่งมีวิตามินซีสูงถึง สองร้อย เท่า มากกว่าส้มอีก ห้าสิบ เท่า และยังมากกว่าเลมอนอีก หนึ่งร้อย เท่ามากกว่าน้ำตาลโอ้ยพรีเซนเตอร์เราก็ยังหล่ออีกด้วย คุณคิมซูยอนไปดู
เอามันขึ้นมา อย่างกูอ่ะ ไม่มีหรอกตัวตัวมีแต่หมาหมู
ปลอมตัวเกาหลี
นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย หน้าตาเหมือนเด็กผู้หญิงเหรอ เก่งทหารหรือยัง
เอ่อ ยังฮะ
อืม ท่าทางดูแปลกๆ
เอ่อ เปล่าฮะ
ปลอมตัวไทย
โอ๊ย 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 เป็นตะคริวอะไรตอนนี้วะเนี่ย
เอาไพโรจน์ ซุ่มซ่ามอะไรอย่างนี้เนี่ย ไพโรจน์เล่นอะไรเนี่ย
ช่วยปิดน้ำให้ผมหน่อยฮะ
โลกยิ่งร้อนๆอยู่มันเล่นน้ำอะไรเนี่ย
แสบตาไปหมดแล้วฮะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอา ขายเลยแล้วกัน
คามูซีหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นราคาสิบเจ็ดบาทค่ะเอ้ย ฮะ ครับ
บี้เดอะสกา